สวัสดีครับ สาระดีๆ สไตล์ครูธี พบกับ episode ที่ แปดสิบสาม นะครับ มาในหัวข้อของแรงบันดาลใจที่หายไปต้องหาให้เจอ จากเพจพศิน อินทรวงศ์ต้องขอบคุณคุณพศิน อินทรวงศ์นะครับ ที่อนุญาตให้นำบทความสั้นๆดีๆนะครับ มาถ่ายทอดให้พวกเราฟังนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงมากครับ แรงบันดาลใจเป็นสิ่งสำคัญในการใช้ชีวิต คุณไม่อาจทำอะไรอย่างมีชีวิตชีวาได้เลย ถ้าขาดแรงบันดาลใจ ทุกอาชีพ ทุกความฝัน ทุกการผจญภัย ทุกลมหายใจของความรื่นรมย์ ล้วนมีแรงบันดาลใจเป็นส่วนผสมเป็นองค์ประกอบหลัก มันเป็นสิ่งพิเศษในความละเอียดอ่อน เป็นพระอาทิตย์ในยามเช้า เป็นพระจันทร์ยามค่ำคืน และเป็นแอ่งน้ำกลางทะเลทรายของคนเดินทาง เป็นความหวัง เป็นจุดหมาย เป็นระหว่างทางและจุดสิ้นสุดในเวลาเดียวกัน จงค้นให้ลึกลงไป ข้างในตัวตนของคุณ ยังมีแสงสว่างแห่งแรงบันดาลใจ หลงเหลือมากน้อยเพียงใด มันยังโชติช่วงริบหรี่หรือมอดดับ ยังมีสิ่งใดบ้างที่จุดแววตานักล่าฝันของคุณได้ ยังมีสิ่งใดบ้างที่คุณคิดคำนึงมโนภาพทาบทับวิญญาณ แล้วเกิดความฮึกเหิมกระหายที่ลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่าง แรงบันดาลใจดีๆ อาจซ่อนอยู่ในหนังสือสักเล่ม ซ่อนอยู่ในบทกวีสักบท ซ่อนอยู่ในภูเขาลำธาร หรือท้องทะเลอันกว้างใหญ่ อาจอยู่ในนิทรรศการสักงาน อาจอยู่ในภาพถ่าย อาจอยู่ในคำบอกเล่า หรือเรื่องราวของใครสักคน ได้โปรด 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 จงอย่าเพิกเฉย อย่าได้ทอดทิ้งชีวิตของตัวเอง ให้อับเฉาเหมือนดอกไม้โรยรา คุณเป็นอะไรได้มากกว่าที่เป็นอยู่ แต่คุณต้องออกไป ออกไปค้นหาแรงบันดาลใจของคุณให้เจอ เพื่อที่ว่าคุณจะกลับมารู้สึกถึงความเป็นหนุ่มสาวอีกครั้ง เป็นหนุ่มสาวผู้ไม่เกรงกลัวสิ่งใด เป็นหนุ่มสาวผู้รักการผจญภัย สนุกสนานกับชีวิตอันท้าทาย ชีวิตเป็นของคุณ โลกเป็นของคุณ ความฝันยังรอคุณอยู่ ออกไปหาแรงบันดาลใจ แล้วทำฝันของคุณให้กลายเป็นความจริง สาระดีๆสไตล์ครูธีได้นำบทความสั้นๆที่ดีมีประโยชน์นะครับ แรงบันดาลใจที่หายไปต้องหาให้เจอ เพื่อจะได้มาปลุกให้พวกเรานะครับได้สร้างแรงบันดาลใจกันนะครับ ได้ต่อสู้ในชีวิตของเรานะครับ ดังนั้นต้องขอขอบคุณแหล่งข้อมูลที่นำมาอ้างอิงนะครับ เอช ที ที พี เอส บนเว็บ เฟซบุ๊ก ดอท คอม Talk to พศิน สองพันสิบสาม เพจพศินอินทรวงศ์ และ เอช ที ที พี เอส บนเว็บ พิคุกิ ดอท คอม ต้องขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ และสุดท้ายขอบคุณผู้ฟังที่ได้ติดตามสาระดีๆ สไตล์ครูธี ก็หวังว่ามีประโยชน์นะครับ เพื่อจะได้กลับมาสร้างแรงบันดาลใจกันนะครับ ขอบคุณมากครับ